สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่ไอเดียฮาโลวีนค่ะ โดยวันนี้เราจะมาสอนทำเทียนน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปตกแต่งงานเลี้ยงหรืองานปาร์ตี้นะคะ หรือใครจะใช้เป็นไอเดียของขวัญให้เพื่อนก็ได้ นี่นะคะเป็นตัวอย่างเทียนที่เราทำเสร็จแล้ว เราตกแต่งเทียนของเราให้มีลูกตาด้วย แล้วก็มีเลือดท่วมเลย น่ารักไหมคะ ในการทำเทียนตัวนี้นะคะ แนะนำให้มีกระดาษทิชชู่รองกันด้วยนะ เพราะถ้าน้ำตาเทียนเลอะโต๊ะแล้วมันอาจจะแกะยากอะค่ะ เรามีเทียนสีแดงนะคะ แล้วก็มีเทียนใหญ่สีขาว ตรงนี้สามารถเลือกสีตามที่ตัวเองชอบได้เลย มีไฟแช็กค่ะ โดยเดี๋ยวเราจะใช้ไฟแช็กรนเทียนสีแดงให้ละลายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ลูกตาค่ะ เป็นแค่ทางเลือกนะ จะไม่ใช้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวอันที่เราจะทำให้ดูเนี่ย เราก็ไม่ติดลูกตาเหมือนกัน อันนี้เทียนสีแดงเริ่มละลายแล้วค่ะ เราก็จะเทลงไปที่เทียนสีขาว เท่านี้เทียนของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ส่วนตัวเราชอบแบบมีลูกตานะ เพื่อนๆล่ะชอบแบบไหนกันคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย